ฝ้า กระ หลุมสิว ริ้วรอย อยากให้มันจางลงใช่ไหมล่ะครับ หมอพามารู้จักกับโปรแกรม Sylfirm X Plus และสำหรับเจ้าโปรแกรม Sylfirm X Plus ที่กำลังเข้ามาที่ lotteclinic ของเราตอนนี้นะครับ นั่นก็คือโปรแกรมที่ช่วยเรื่องของปัญหาเรื่องฝ้า เรื่องกระจุดด่างดำแล้วก็เรื่องรอยสิวหลุมสิวนะครับ รวมถึงการยกกระชับตื้นๆได้ด้วยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการใช้พลังงานที่เขาเรียกว่า Micro Needle อาร์ เอฟ หรือเป็นการปล่อยพลังงานไฟฟ้านะครับที่เป็นคลื่น Radio Frequency เข้าไปที่ชั้นใต้ผิว เพื่อที่จะให้เกิดการฟูขึ้นของคอลลาเจน แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยก็จะดูแน่นขึ้นกระชับขึ้น รวมถึงการทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็นพวกรอยดำไม่ว่าจะเป็นรอยฝ้ารอยกระก็จะดูจางลงด้วยความที่ผิวมันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวหน้าดูเรียบเนียนขึ้นคอลลาเจนเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ และนี่คือเครื่องเลเซอร์ตัวใหม่ที่ตอบโจทย์ all in one ทุกปัญหาผิว สามารถมารับบริการที่ lotteclinic ได้ทั้ง หก สาขา ติดต่อแอดมินได้เลยนะ รับราคาพิเศษได้เลยครับ
ลอตเต้คลินิก